มาลีเขาจะอยู่คนละโลกกับเราไหมคะ โลกเดียวกันนี่แหละ แต่คนละ multiverse ฮะ นี่เอาระหว่างรอ กิมเอง AIA เธอถามว่าเหมือนตรงไหน เอา กิมเอง กิมเอง เอาไปดูที่กระจก พร้อมกับดูคลิปการถ่ายทอดของมาลีเถอะ
แถลงการ เหมือนตรงไหน ลูกค้าหลายคนทักกิมเล้ง งานรองเป็นตัวแทนประกันชีวิต งานหลักเป็นโฆษกหรือเปล่า เป็นสายลับหรือเปล่า สายลับยังไง เอาอะไรมาเหมือน เหมือนเหรออ่ะให้ดูอีกรอบ เทียบรูปให้ดูเลย เหมือนเหรอ งง นี่ว่าไม่เหมือนนะ ใครว่าเหมือนคอมเมนต์มาหน่อย เนาะ เริ่มจะงงตัวเองแล้วเหมือนกัน ลูกค้าหลายคนก็แซว นะ ไม่มี fake news ใดๆทั้งสิ้นนะ ไม่มีนะ ดูแลจากใจจริงๆในฐานะตัวแทน นะ งานหลักไม่ใช่โฆษกใดๆทั้งสิ้น หยุดก่อนนะ หยุดก่อน นะ ลูกค้านะ เห็นใจด้วย
เหมือนตรงไหนเหรอถามเหรออ่ะฟังสิ
เอางี้ลูกค้าก็อยากจะมาแถลงการเนาะ เหมือนตรงไหน
เหมือนทุกตรงอ่ะ
ลูกค้าหลายคนทักกิมเล้ง
ท่านผู้ชมว่าไหม
งานรองเป็นตัวแทนประกันชีวิตงานหลักเป็นโฆษกหรือเปล่า
ลองดูภาพที่เอาเห็นใกล้ๆสิ
เป็นสายลับ เอางี้ลูกค้าก็อยากจะมาแถลงการเนาะ เหมือนตรงไหน
เปลี่ยนแว่นสักนิดหนึ่ง
ลูกค้าหลายคนทักกิมเล้ง
มาลีเนี่ยแว่นเขาจะกรอบเล็กแล้วอยู่ใต้คิ้ว
งานรองเป็นตัวแทนประกันชีวิตงานหลักเป็นโฆษกหรือเปล่า
เนี่ยเปลี่ยนแว่นสักนิดหนึ่ง วิธีการพูดให้นั่งนิ่งๆสักนิดหนึ่ง
เป็นสายลับหรือเปล่า สายลับยังไง
ตรงๆ เหมือนเลย
เอาอะไรมาเหมือน
ไม่เร็วนะ
เหมือนเหรออ่ะให้ดูอีกรอบ
เดี๋ยวจะ
เทียบรูปให้ดูเลย
ติดต่อมาสิ อ้างว่าเดี๋ยวจะซื้อประกันก็ได้ เอามานั่งตรงเนี้ย
เหมือนเหรอ งง
แถลงตอบโต้จากกิมเอง
นี่ว่าไม่เหมือนนะ ใครว่าเหมือนคอมเมนต์
<laughs> ตอบโต้กันเลย
เนาะ เริ่มจะงงตัวเองแล้วเหมือนกันลูกค้าหลาย
เหมือนตรงไหนท่านผู้ชมบอกให้แล้วเหมือนทุกตรงเลย
ไม่มี fake news ใดๆทั้งสิ้นนะ
เปลี่ยนแว่นนี้ได้เลยใส่เครื่องแบบ
ไม่มีนะดูแลจากใจจริงๆในฐานะตัวแทน นะ งานหลักไม่ใช่โฆษกใดๆทั้งสิ้น หยุดก่อนนะ หยุดก่อน นะ ลูกค้านะ เห็นใจด้วย เอางี้ลูกค้าก็อยากจะมาแถลงการเนาะ
เอากิมเอง เปลี่ยนแว่น ใส่ต้มหู
เหมือนตรงไหน
ผมได้แล้ว
ลูกค้าหลายคนทักกิมเล้ง งานรองเป็นตัวแทนประกันชีวิต งานหลักเป็นโฆษกหรือเปล่า เป็นสายลับหรือเปล่า สายลับยังไง
ฮะ
เอาอะไรมาเหมือน
นี่ วันไหนเชิญมานั่งจัดรายการนั่งแถลงเลย
เหมือนเหรออ่ะให้ดูอีกรอบ เทียบรูปให้ดูเลย
หาชุดจะมีความผิดไหมเนี่ย เอาชุดมาใส่อ่ะ
เหมือนเหรอ งง
ไม่ได้ใช่ไหม
นี่ว่าไม่เหมือนนะ ใครว่าเหมือนคอมเมนต์มาหน่อย เนาะ เริ่มจะงงตัวเองแล้วเหมือนกันลูกค้าหลายคนก็แซว
อันนี้เป็นการรอเวลา โอเคเอาลงไป
นะ
ท่านผู้ชมว่าเหมือนไหมเธอถามว่าเหมือนตรงไหนคำตอบ เมื่อคืนยังไลฟ์ขายประกันอยู่เลยนั่น เปลี่ยนแว่นใส่ตุ้มหูใส่เครื่องแบบเป๊ะเลย เห็นไหม ไม่ได้หรอกมานั่งข้างผมเดี๋ยวเกิดอารมณ์ ใช่ไหม บางทีคิดว่าใช่มันเหมือนมากไง <laughs> รีบเอามาครับพี่ยุทธเอามาได้ยังไงบ้า ขำๆเหรอ เอาให้เขมรงงเลยแถลงตอบโต้ <laughs> ฮะ ให้ใส่ชุดเนตรนารีก็ได้ ให้มันดูละไม้ใช่ไหม ชุดเนตรนารีเหรอ อ๋อ เอาไหม ขำๆอาจจะได้รู้ว่าเธอเป็นตัวแทนประกันเดี๋ยวผลตอบแทนก็คืออาจจะมีคนติดต่อซื้อประกันกับเธอมากขึ้นนะ แต่ต้องฝึกวิธีการพูดนะ ใช่ไหม ผมจะเอาสิ่งที่ผมเตรียมไว้ใส่ปากเธอเลย พูดตามบทนี้ <laughs> เอาไหน ดูสรยุทธเอาแน่ไม่ผมไม่ทำหรอกบ้า เอารอน้องก่อน ใส่ชุดรปภ.ก็ได้นะรปภ.สีเข้มๆอ่ะนะ และมีส่งมีสายนะ ได้อยู่นะ เห็นเหมือนทุกตรงหลายท่านบอกเลย เหมือนทุกตรงเลย กิมเองอ่ะ กิมเองเออ่ะ
AIA ใช่ไหมคะ เหมือนจริง แสดงว่าคงมีคนทักคุณกิมเองเยอะอะ
เอาผมจะเอาบทให้เธอเลยน้อง ถ้าเกิดมานั่งตรงนี้ใส่ชุดรปภ.สีเข้มๆมานะ
ต้องทาปากแดงๆด้วยนะคะ
แล้วเอาบทให้เลย
อืม